สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมเนนะครับก็ในวันนี้มาพูดถึงตัวปืน AGR 556 กันดีกว่านะครับซึ่งเป็นตัวปืนที่ตอนมันมาแรกๆมันก็ค่อนข้างจะโอเคใช่ไหมปัจจุบันโอ้โหเรียกได้ว่าแรงดีดแนวนอนมหาศาลมากนะครับผมโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าควรจะแก้ไขอะไรยังไงดีนะครับไปดูกันเลยครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับตัวปืน AGR 556 เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องแรงดีดแนวนอนหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับลำกล้องปืน MIP Extended Light Barrel นะครับเพื่อ1นะครับผมลดแรงดีดแนวนอนและชัดๆ2คือเพิ่ม rate damage ด้วย3คือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนะเรียกได้ว่าเป็น3ข้อที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มระยะยิงของมันแรงดีดแนวนอนแล้วก็ปืนส่ายน้อยลงและความแม่นยำมากขึ้นนะครับทำให้กระสุนกระจุกกันมากขึ้นที่เป้าที่เรายิงเนาะข้อเสียคือแรงยิงบวกขึ้นมาเพียงแค่ 7% ซึ่งถามว่าคุ้มไหมบอกตรงว่าคุ้มเลยครับผมแลกคุ้มมากๆเลยนะครับเพราะตัวปืนตระกูล SMG เนี่ยมันจะซูมไวกว่าตัวปืนตระกูลอื่นๆอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะครับลำกล้องปืนฮะถัดไปนะครับผมถัดจากลำกล้องปืนครับแหมผมจะพูดซ้ำวกวนทำไมของแต่งชิ้นถัดไปนะฮะใต้ลำกล้องนะครับ Ranger Foregrip นะครับเพื่อลดแรงดีดแนวตั้งเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงและลดแรงดีดนอนให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมข้อเสียนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป 10% นะครับผมขณะเล็งเนาะซึ่งมันไม่ค่อยได้ส่งผลอะไรมากนะครับผมแล้วก็เร็วเวลาเล็งจะบวกขึ้นมา 15% ถามว่าส่งผลไหม มันจะส่งผลนิดนึงแล้วนะครับมันแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับคือจากความเร็วทั้งหมดนะครับผมของในเรื่องของเร็วล่าอะไรอย่างนี้ที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ SMG นะครับกลายเป็นเหมือน AR ที่บวกความเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับ คือยังไงเนี่ยมันก็ยังเร็วมันก็ยังเร็วอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าเราจะแบบบวกไปเยอะขนาดนี้นะครับผมโอเคเนาะเพราะว่าของแต่งชิ้นนี้เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าเราจะได้ลดแรงดีดแนวตั้งคุมปืนง่ายขึ้นนะครับปืนส่ายน้อยลงอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำทำให้การยิงของเราเนี่ยในระยะกลางนะครับกระสุนเกาะกลุ่มมันมากขึ้นนะครับผมโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากใต้ลำกล้องนะครับ เลเซอร์นะครับผม OWC Laser Tactical นะครับเพื่อ1ลดเรียบร่าแรงยิงและ2เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับเป็น2ค่าที่สำคัญนะครับคือ1นะฮะด้วยความที่เรียบร่าแรงยิงเราเพิ่มมาเยอะแล้วใช่ไหมเอาชิ้นนี้ไปกบเลยนะเอาชิ้นนี้ไปตัดมันจะช่วยได้เยอะมากนะครับและความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมมันจะช่วยให้กระสุนเกาะกลุ่มมันมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับคุ้มค่ามากนะครับผมโดยข้อเสียก็จะเป็นแค่เลเซอร์ช่วยเล็งแต่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่า โดยข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของเลเซอร์ช่วยเล็งครับแต่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมันเท่าไหร่เพราะเลเซอร์จะเปิดเฉพาะตอนให้เราซูมยิงและจังหวะที่เราซูมยิงคือจังหวะที่เราสังหารศัตรูนั่นเองนะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับ magazine นะครับผม30 ราว 5.56 มม แม็กนะครับผมมันดียังไงนะผม1คือเพิ่ม damage นะครับ2เพิ่มความจุ magazine 3เพิ่ม damage มานะครับเรียกได้ว่าเก๋กูบเลยนะครับมันจะประมาณว่าทำให้ AGR เป็นเหมือน AR Assault ที่มีความคล่องตัวระดับหนึ่งเลยนะครับผมข้อเสียคือระยะห่างการล่าลดลงไปนิดนึงนะผมมันจะช้าลงไปนิดนึงนะฮะจาก 75 เป็น 73 นะครับผม 2 หน่วยนะครับผมแต่ถ้าสมมติถามว่าเพิ่ม damage ขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มไหมผมบอกตรงว่าคุ้มมากในเรื่องของการยิงที่เราได้ระยะไกลขึ้นนะครับเอารูปแบบนี้ไปแต่งใน BR ก็ได้เหมือนกันนะครับใช้รูปแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าการแต่งรูปแบบนี้จะเสริมในเรื่องของระยะ damage นะฮะทำให้เรายิงได้ไกลขึ้นนะครับผมแล้วก็ความแม่นยำด้วยนะก็เลยคุ้มค่ามากเลยนะครับของแต่งชิ้นถัดไปจาก magazine นะครับผม grip หลังนะครับเป็น granulated grip tape เพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเข้าไปอีกนั่นเองนะครับผมทำให้ความแม่นยำของเราเนี่ยโอ้โหถูก boost ขึ้นมาเยอะมากนะครับทำให้กระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มกันมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมโดยข้อเสียก็จะเป็นแค่ในเรื่องของความเร็วที่ขณะเล็งจะลดลงไปเพียงแค่ 4% ซึ่งแทบไม่ได้ส่งผลอะไรเลยนะครับติดตั้งได้เลยนะครับคราวนี้นะครับสรุป status นะครับผม สรุป status แล้วเนี่ยข้อดีคือความจุ magazine บวก5นะครับและ damage เพิ่มขึ้นมา 45% damage เพิ่มขึ้นความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะผมจะลดลงไปแบบกระสุนกระจุกมากกว่าเดิมนะครับเกือบ 40% เลยนะครับผมแรงดีดแนวตั้งลดลงไป 12.9 แรงดีดแนวนอนนะครับลดลงไป 16.8 ข้อเสียนะฮะลั่นลดลงนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาเล็งจะบวกขึ้นมา 14% แล้วก็เลเซอร์ช่วยเล็งแล้วก็ความเร็วที่ขณะเล็งนะครับซึ่งที่ส่งผลหนักๆก็จะมีเป็นแค่ระยะเวลาเล็งยิงนะครับกับระยะห่างการลั่นนะครับผมซึ่งในเรื่องของพวกนี้เนี่ยเรามีระยะเข้ามาแทนที่แล้วก็ความแม่นยำที่ถูก boost ขึ้นมานะครับกับ damage นะครับ ดีงามมากเลยนะฮะต่อไปนะฮะเราไปใช้จริงกันดีกว่านะครับว่าพอไปใช้จริงแล้วเนี่ยจะเป็นไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับโอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในโหมด Headquarter นะครับโหมดที่เราต้องไปยึดจุดนะครับผมแล้วถ้าเรายึดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะตายแล้วตายเลยนะครับผมจนกว่า ศัตรูจะยึดได้หรือหมดเวลานะครับผมโอเคครับจะเห็นได้ว่าแรงดีดแนวนอนมันนะครับผมถึงเราจะลดแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมีแรงดีดแนวนอนอยู่ดีนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นข้อเสียที่ร้ายแรงของตัวปืน AGR 56 มากเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมยิงแบบปรื๊ดไปชุดหนึ่งแล้วเนี่ยโดนศัตรูทุกนัดนะครับผมจะไวมากๆเลยนะครับในการสังหารศัตรูนะครับผม เดี๋ยวนะแล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋อข้างบนนะฮะข้างบน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมายึด HQ กันนะครับผม นี่นะฮะคือถ้าสมมติปรื๊ดหนึ่งเนี่ยชุดหนึ่งโดนศัตรูหมดนะครับโอ้โหทรงพลังมากนะครับผมศัตรูจะขึ้นมาจากตรงไหนบ้างแล้วเนี่ย โอเคยึด HQ แล้วนะครับถ้าสมมติเราตายแล้วเราตายเลยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม การให้เราเพิ่ม damage มาเนี่ยก็จะทำให้เรายิงในระยะกลางได้ดีขึ้นนะครับผม ตะกี้คือแบบถ้าสมมติท่านผู้ชมสังเกตคือมันจบศัตรูไวมากนะครับคือปรื๊ดเดียวจริงๆนะครับผมถ้าสมมติกระสุนแบบโดนทุกนัดเข้าศัตรูเลยนะครับ โอ้อันนี้มีสิ่งกีดขวางอันนี้มีสิ่งกีดขวาง no no โอเคครับผม เอา อย่าบอกนะอ๋อโดนยิงฮะโอ้ไม่เป็นไรนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็เหลือบอทตอกต่อยอยู่คนหนึ่งนะครับมาเรามาดูกันนะครับว่าบอทเล่นยังไงกันนะครับถึงจะรอดได้ นี่นะวิธีการของบอทนะฮะก้มหน้าบ่อยๆนะครับผมไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเคนะเดี๋ยวเราจะไป HQ จุดต่อไปกันนะครับ ในระยะประมาณนี้เนี่ยคือเรากราดศัตรูได้นะครับผมเพียงแค่ว่าแรงดีดแนวนอนเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมตรงนู้นก็อาจจะไกลไปนิดนึงสำหรับระยะนะครับแต่ว่าก็สามารถยิงได้นะครับไม่ใช่ยิงไม่ได้เนาะไกลๆผมขอใช้หมัดเลยแล้วกันนะฮะมันจบศัตรูได้ไวกว่านะครับผม เอ้าหงอยเลยคิดว่ามี โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับผม เรายึด HQ ต่อเลยนะครับ UAV ไปนะครับมีศัตรูมันจะขึ้นมานะครับระยะใกล้ๆแบบนี้รอต่อยเลยนะครับผม โอเคครับ HQ นะครับผมโอ้ย เดี๋ยวนะฮะผมลองหาจุดว่าจะจุดไหนดีนะ โอเคครับ อะ โอเคครับผม โอ้ reload ก่อนนะครับ reload ก่อน reload ก่อน reload ก่อน ปาตัดอย่างนี้แหละนะครับผม เอ้ย โอ้ โดนเธอไหมเราปาไปนะครับ โอเค เนี่ยนะพอระยะไกลขึ้นเนี่ยแรงแนวนอนมันจะส่งผลหนักๆแล้วนะครับผม โอ้ โอเคครับผมแม่คิดว่าจะตายซะแล้ว โอเคครับผม HQ จุดต่อไป เปิด UAV เพื่อหาตำแหน่งศัตรู เสียงเป็นไรก่อน โอเคครับ HQ อยู่ตรงนี้เลยนะเอ้ยศัตรูจะยึดศัตรูจะยึด เอาแล้วอุ๊ย เอ้ยไม่นะโอ้โหจริงจังไหมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรีบยึด HQ คืนนะครับผม โอเคเราไปจุดต่อไปกันนะครับ น่าจะถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นจุดเดิมนะครับ โอ้โหครั้งนี้เป็นบ้านอีกฝ่ายฮะโอ้ยระเบิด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  โอเคครับ ไม่ไหวแล้ว มาขัดขวางแล้วนี่แน่นี่แน่นี่ตายตายตายไม่พอภาพโดนหดด้วย <laughs> ขออภัยนะขออภัย เดี๋ยวนุกเลยแล้วกันนะครับผม เคลียร์กันไป โอเคครับ โอเคครับผม ตูม โอเคฮะก่อนจบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมแม่สวยงามจริงๆโอเคครับผมก็สำหรับตัวปืน AGR ก็คงจบลงไปที่เท่านี้แล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรับชมก่อนจากไปขอฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
Yeah, ay, young boy on the scene, got a blade in the blade. What you motherfuckers know about me? All these goddamn bands got a stash of the green. Yeah, I really get it on three. Ay, yeah, make it flip.